น้องมี่รังผึ้งรังมาเริ่มเลยน้องมี่ รังผึ้งรังผึ้ง นี่รังผึ้งนี่รังมาเริ่มเลย
ไหนถ่ายให้หน่อย
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ หนูเรียนได้หนูหนูเรียนยังหนูปิดหน้าต่างด้วยสิเดี๋ยวมันเข้าบ้าน
ถ้างั้นถ่ายมาให้หน่อยอยากเห็นอ่ะ
เดี๋ยวไปดูใน เฟซบุ๊ก นะโอเคไหม เดี๋ยวจะหาวิธีการเอา น้องมี่ รังผึ้งนี่เขาว่ามันมีผีบังตาเด้ ขนาดอยู่ใกล้ๆอยู่เนี่ย มาสุมือสุมือก็บ่เห็นเด้ มารดน้ำต้นไม้ก็บ่เห็น ผึ้ง มาบักนี้หนึ่ง เพราะว่ามันมีสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ผึ้งนี่ นี่มาคู่มือก็บ่เห็น มารดน้ำต้นไม้ก็บ่เห็นพาน้องมี่ไปดูผึ้งน้องมี่เขาเขาอยากดูผึ้งมากเลยอ่ะ
แม่รังนั้นไว้อีกแล้ว
ไหนแม่มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้ลูกพี่พามาดูนี่มา ไปดูตรงนี้อืมไปดูตรงต้นมะม่วงเลยมันไม่เป็นไรมันอยู่สูงอยู่ เห็นปะเห็นปะเห็นไหม
นิดเดียวเอง